เบิดนี่แสนสี่สิบพันพี่น้องเอ้ย ครบจำนวนแล้วก็สิมาเฮ็ดแต่ขันหมากขันโพเครื่องร้อยบัดนี้ เมี่ยงหมาก หืดยาปลาแป้งพี่น้องเอ้ยเครื่องร้อยเบิด เสียราหูพี่น้องเอ้ยราหูดำเข้า เขาเฮาแก้แล้วก็อยู่ดีมีแฮงต่ออายุพี่น้องเอ้ยเขาเฮาบ่แก้แล้วก็ แบบ เสียชีวิตพี่น้องเอ้ย บัดเฮาแก้แล้วก็วิทย์ไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็ต่ออายุไปพี่น้องเอ้ย บ่ต้องบ่ต้องมวนนี่แล้วก็เฮาก็มาแต่งใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกระทงเก้าห้อง แล้วก็ให้ทาง เพิ่นมา สูตรมา แต่งแก้แหละพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นก็มาแต่งแก้ ก็มื้อแต่งแก้แล้วก็สิถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ผมเสียที่การครูบาอาจารย์บอกให้กูมาแก้กูจึงแก้ครูบาอาจารย์บอกกูมาซากูจึงซากูจักสะดอเสียขออันหายและอันขาด กูจักสะดอเสียในมื้อนี้วันนี้ <coughs> และอันขาดกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอเล็กๆอันน้อยขออันเล็กอันน้อยกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอโตใหญ่ๆหลงไหลมากกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอมากๆคือดังตัวควายกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอตัวหลายๆคือดังตัวม้ากูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอคุกควากลางคืน กูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ ต้องหอปวกในจอมคุณกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ผีโลบลีอยู่แต่เฮือนกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ของูเห่า และของูสามันพึ่งขอมาอย่าเกี่ยวกอดขอขี้เข็บขอไม่งอดมันจะตอดตีมือกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ ขอมือเว้นเข็นมือคำขอมือผีปันขอวันผีแตงกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอมือเศร้าหน้าแดงขอมือแรงหน้าเสาขอมือเศร้าหน้ากำตาดำกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ <coughs> ขอมือเศร้าหน้ากำตาดำกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอเที่ยวกลางคืนนี้นำนี้นำขอเที่ยวกลางค่ำนี้เนียนี้เนียขอผู้เมียห่างไม้กูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอสั่งมาตายพ่ายของัวควายตายหากูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ ขอพี่บ้าเล่นมาผ่านขอมีมันออกลูกถุงแห่งกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ขอเป็น ขอเป็นบ้าลูกนางกลางคืนขอมือตาอยู่บ่ปากขอว่ายากชูชีกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ ขอเป็นคนคือดังตัวไก่ขอตัวใหญ่ๆคือดังเมฆควายขอตัวลายๆคือดังเสือโคร่งกูจักสะดอเสียในมือนี้แล้ววันนี้ขอและบ่งสับกลาง ขอนอนกลางคืนไข่เหือกกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ ขอถือบ่วงบาดในพานขอตัวการหิ่งหอยขอตัวน้อยเหมือนดังเห็บหนูกูจักสะดอเสียในมือนี้วันนี้ <coughs> ขอนอนกลางคืนหัวปวดท้องขอเข้าห้องในเฮือนขอกินเพื่อนท่าน้ำขอเขาทำคู่หากูจักสะเสียในมือนี้วันนี้ขอนอนกลางคืนถือไข่ไก่กระตามนี้เห็นข้อเข็นมีในตนมีในตัวเห็ดให้เจ็บเห็ดให้ไข่กูจักสะเดาะเสียในมือนี้วันนี้ผีผู้เป้าปวดหัวโมตาซับสอดกูจักสะเดาะเสียในมือนี้วันนี้ขอเป็นฐานดังหางต่อขอเป็นโซ่ดังหางแตนกูจักสะเดาะเสียในมือนี้วันนี้ขอเป็นร่างดังไข่เหือขอผีเสื้ออยู่ขอกเจเฮือนขอผีเบือนอยู่ขอกเจบ้านขอขี้ข้านพาผู้เจ้ามังนอนขอหัวร้อนอยู่ขอกเจเล่าขอยาเท่าอยู่ขอกเจสวนกูจะสะเดาะเสียในมือนี้วันนี้พันปีสูจะมากวนบ้านแห่งสูนี้ไปอยู่เขตกว้างเดนป่าหิมพานต์พุ่นเด้อโอมสิทธิการครูบาอาจารย์บอกให้กูมาแก้กูจึงแก้ครูบาอาจารย์บอกให้กูมาซะกูจังซะกูจักสะเดาะเสียขอ <coughs> กูจักสะเดาะเสียคอของเจ้าสัตตาเจ้าเพิ่งเจ้าเทียนผู้ชื่อว่าเท่านงและนางรอผู้นี้ให้ข้อเขตอันนี้เล่นหนีออกไปอยู่น้ำแข็งในน้ำกินปลาผุนเด้ออาจารย์ครูบอกให้กูมาสะเดาะเคราะห์ของเจ้าสัตตาเจ้าเพิ่งเจ้าเทียนเจ้าพระเจ้าแพ้ผู้ชื่อว่าเท่านงผู้นี้ให้ข้อเขตนี้เล่นหนีออกไปอยู่ป่าน้ำกระเจ้ากระแตผุนเด้ออาจารย์ครูบอกให้กูมาสะเดาะเคราะห์ของเจ้าสัตตาผู้นี้ให้ข้อเขตนี้หนีออกไปออกไปอยู่นอกผ้าแดนไกลผุนเด้อโอมเสพฤษีทุกๆพระองค์เพิ่นว่าให้กูเอาสมปล่อยไฟมาขับไล่สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์จังเนี่ยไรจังไรให้ออกไปมากๆออกไปหลายๆ ให้ออกไปมากๆออกไปหลายๆออกไปถงวัวออกไปถงควายออกไปเบื้องซ้ายไปอยู่ถ้ำคูหาผู้เด้อขอเขตด้วยออกไปเบื้องขวาให้สูไปอยู่ดอมแม่น้ำผู้เด้อขอเขตด้วยออกไปทางกำปักทักขินให้สูไปอยู่น้ำต้นไม้ให้อันมีผีผู้เด้อออกไปทางกำหอดดีให้สูไปอยู่น้ำนกเข้าและนกกกผู้เด้อออกไปทางกำตะวันตกให้สูไปอยู่น้ำกินนารีนร้อนผู้เด้อออกไปทางกำผ้ายับให้สูไปอยู่ดอมเทวดาผู้เด้อออกไปทางทิศอุดรให้สูไปอยู่น้ำพญาสร้างสารผู้เด้อโอมสิทธิสวหายะกูสิปัดขอบเบื้องซ้ายกูสิปัดขอบเบื้องขวากูสิปัดขอบเบื้องหน้ากูสิปัดขอบเบื้องหลังพุทโธพุทธักับเจ้าไปธรรมโธกับเจ้าไปสังโฆสังกัดกับเจ้าไปเสนามทนออกไปบนสมบัติอุบัติวินาศสันตุสวหายะด้วยฤทธิ์ด้วยฤทธิ์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยฤทธิ์ด้วยฤทธิ์ของพระแก้วมรกตขอฤทธิ์ขอเดชของอินทร์พรหมยมนาถพระภูมิหูแก้วตาทิพย์เจ้าทั้งหลายขอให้มาเสวยเครื่องกินยาบูชาอันนี้แล้วให้เอาขอเอาเขตเอาเวทเอากรรมปัญญาโลกาเอาลาหูดำอันนี้ออกจากตนจากตัวจากเฮือนจากซ่านจากบ้านจากซองของเท่านงในนางโลในมือนี้วันนี้ขอเช็ดขอคิ้วขอเฮ็ดขอย้ำพาด้วยเดชกรรมคุณแห่งพระไตรลักษณ์จงกำจัดโพยไฟให้ห่างเหินไกลเนื้อจะให้เดือนยังข้างวัดให้ใครป่วยเนี่ยมันพายช่วยให้ดีให้เป็นเข็นให้ห่างเหินพุทโธเพิกธรรมโมเพิกสังโฆเพิกพุทโธยมออกนะโมธรรมโมยมออกสังโฆยมออกพุทโธหายธรรมโมหายสังโฆหาย ด้วยเดชกรรมคุณแห่งพระไตรลักษณ์จงกำจัดโพยไฟให้ห่างเหินไกลเนื้อจะให้เดือนยังข้างวัดให้ใครป่วยเนี่ยมันพายช่วยให้ดีเป็นเข็นให้ห่างเหิน สุนันตุพุนตุเยเทวสังฆสมาคตาดุลาภุมุเทพทัพดาเจ้าทั้งหลาย ผู้รักษาภูมิสถานวัดว่าศาสนาบ้านเมืองผู้ผาป่าไม้เจ้าเฮือนที่นี่ขอให้เสด็จลงมาเยี่ยมยอพอคอยยังผู้ข้าทั้งหลายเดี๋ยวนี้ชวนว่าเจ้าเจ้าเจ้าเฮือนเจ้าเสือเจ้าพาเจ้าสตาเจ้าเพิงเจ้าเทียนผู้ชื่อว่าทนงผู้นี้เพิ่นญาติมี เพิ่นญาติมีความเป็นอุปทวนคนตายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกย่านต้องไข่ได้พยาธิย่านเจ็บปวดหยวดยิงหนักหนาผู้ข้าทั้งหลายมีความปรารถนาให้หายเสียซึ่งอุปทวนคนตายดังกล่าวนั้นจึงได้พร้อมเพียงเฮียงหนากันแต่งเครื่องกิญาบูชาอันนี้มาถวายแก่เทวดาเจ้าทั้งหลาย เทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่เขาพระสุเมรุราชขอให้เสด็จลงมาหับเอาเครื่องสักการะบูชาเสียขออันนี้ทวันเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่ป่าหิมพานต์ขอให้ทะยานลงมาหับเอาเครื่องสักการะบูชาเสียขออันนี้ทวันเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่กับมหาสมุทรก็ขอให้เสด็จลงมาเสวยเครื่องกิญาบูชาเสียขออันนี้เท่าวันเทิน เทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่เมืองอินทปัตนครก็ขอให้เสด็จลงมาเสวยเครื่องกิญาบูชาเสียขออันนี้เท่าวันเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่เมืองลังกาทวีปก็ขอให้เสด็จลงมาหับเอาเครื่องสักการะบูชาเสียขออันนี้เท่าวันเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่ เบื้องอากาศกลางหาวก็ขอให้เสด็จลงมาเสวยยังเครื่องกิญาบูชาเสียขออันนี้เท่าวันเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่ กำบุรพาก็ขอให้เสด็จลงมาเสวยเครื่องสักการะบูชา เสียขออันนี้เท่าวันเทินเมื่อหับเอาไปแล้วก็ขอให้เท่านงและนางโลผู้นี้หายเสียซึ่งอุปัตวโอนตายทั้งหมดจุตนจุคนก็ขาเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่เบื้องอาคเนย์ก็ขอให้เสด็จลงมาเสวยเครื่องกิญาบูชาเสียขออันนี้เท่าเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่ง เทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่กำหอรดีก็ขอให้เสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาเสียขออันนี้เท่าเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่กับปัสสิมก็ขอให้เสด็จลงมาหับเอาเครื่องสักการะบูชาเสียขออันนี้เท่าเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่ง อยู่กับอุดรก็ขอให้เสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาเสียขออันนี้เท่าเทินเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่กับอีสานก็ขอให้เสด็จลงมาเสวยเครื่องสักการะบูชาเสียขออันนี้เท่าเทิน ในมือนี้ในวันนี้พุงข้าทั้งหลายได้ค้นคว้าซอกหาเครื่องกิยาบูชาอันนี้เพื่อมาถวายแก่เทวดาเจ้าทั้งหลาย เป็นต้นว่าในครอบครัวของท่านองนี้เพิ่นได้แต่งข้าวดำแต่งข้าวแดงแต่งแกงส้มแต่งแกงหวานข้าวเหลืองข้าวขาวทุ่งซอทุ่งไส้ ทุ่งดำทุ่งแดงทุ่งเหลือง ทุ่งขาวเศรษฐสัตว์ผัดจมอนหูแห้งหูกาหูหมูหูหมามีทุกเนื้อเครื่องกินมีทุกอันทุกแนวเป็นต้นว่าเพิ่นได้แต่งกล้วยอ้อยเมียงหมากปูนพูดเหล้ายาปลาปิ้งปลาจีข้าวเปลือกข้าวสาร มีทุกประการบ่ให้แต่งไว้ถ้าหักใส่ถวายแก่เทวดาเจ้าทั้งหลายขอเทวดาเจ้าทั้งหลายจงมาเสวยยังเครื่องสักการะบูชาเสียขออันนี้ จงมาเสวยยังเครื่องสักการะบูชาเสียข้ออันนี้แล้วจงให้เอาข้ออันนี้หนีเมื่อเมืองบนพุ่นเด้อหนเมืองเมืองฟ้าพุ่นเด้อ ตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ยามนี้ชวนเจ้าเจ้าเจ้าเฮือนเจ้าเสือเจ้าพาเจ้าสัตว์ตายเจ้าเงินเจ้าคำผู้สือว่าทำลงผู้นี้และนั่งรอผู้นี้เพราะบ่ให้เห็นเห็นบ่ให้พอจักเถื่อให้ระงับกับหายไปเสียแต่มื้อนี้วันนี้ ยามนี้ก็ขาเถิน แม่บัดนี้ ให้คนนี้ให้คนนี้สัพพทุกข์สัพพสุขสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ที่เด็กจะเงยขบเช็ดเวรกับพญาลูกค้าไปนอกกระทงบ่เด้อบ่ได้ไปส่งเลย ซะ อันนี้ก็เขาดีก็เขาดีก็เขาเขาจะมาโฮมมาเด้อลูกหลานเด้อผู้บุกใส่เขาจะมาผู้บุกฟ้าพันจะอยู่เด้อสามสิบคนเดินมาเฮาสองสิบคนเดินมาโฮมคนมาโฮมมือโฮมกินหายใจอยู่นี้สบายหายกังวลบ่ให้มีความเดือดร้อนความเจ็บและความไข้บ่มีจักเถื่อแต่นี้ต่อไปมีแต่โชคมีแต่หมานมีแต่ร่ำแต่รวยเด้อให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาบ่ให้บกเป็นหาดบ่ให้ขาดเป็นบังเออผู้รักก็ให้เล่นมาให้ผู้ไว้ก็ให้เล่นมาฝากเจ้าเด้อแต่นี้ต่อไปอ่ามีแต่เงินไหลนองทองไหลมาบ่
ลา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 
เออ ทั้งหลายคนข้างเจ็บเจ้าคงได้ทั้งหลายคนข้างไข้เจ้าข้างห่างข้างมีแต่นี้ต่อไปมีอันเหมือนกันอยู่นั่นนี่อืมผูกหลังเด้อผูกหลังเด้อ บ่อยากผูก เพราะว่าตัดยาวนี่มันบ่อยู่ ถึงน้อยใส่
กินข้าวใหม่อ้วน
เออ อืม อ่ายังวะ ให้คนนี้ให้คนนี้ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บพยาธิโรคาไปทางกรรมจะไปตกนกขนอนคนขับเด้อบ่มาใกล้มาหลอดจ้าเถื่อไปนักกระโทงคนบ่ดีเด้ออามีแต่นี้ดีๆไปดีก็เขาดีก็เขาก็จำผมเด้อลูกหลานเด้อผู้บุกเขากันมาผู้บุกเขากันอยู่เด้อได้ผู้ขอผู้เขตได้อยู่ดีมีความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีให้ใหญ่ไว้เด้อลูกหลานเด้อ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พ่อให้แม่ได้พึ่งพาอาศัยเด้อใหญ่ไว้ใหญ่มาได้ให้ได้ผัวผู้หูได้สู้ผู้รวยเด้ออีหล่าเด้อให้พ่อให้แม่ได้พึ่งพาอาศัยให้พ่อเฒ่าได้พึ่งพาอาศัยให้ฝากให้เมื่อพึ่งพาอาศัย
บอกกูนี่ห้อง
แต่นี้ต่อไปมีแต่อ่าอยู่ดีมีแห้งห้ามเรียนเก่งเก่งเด้อ ห้ามเรียนให้เก่งๆให้ได้ ผัวเจ้าผัวนายได้ผัวผู้ได้สู้ผู้รวยโอ้ยอันนี้ก็ได้พ่อเฒ่าก็เป็นได้ลูกแม่แม่ที่ผู้เรา เรียนเด้อ
เอาอย่างนะ
ยังจะผูกเออ
อืมอืม ยังน้อยผูก
อย่าผูกอย่าผูกให้ได้
เออ เออ
ผูกแขนมีแหงเด้ออยู่ดีมีแหงร่ำรวยร่ำรวย
เออ ร่ำรวยร่ำรวยมีดีมีแห้ง มีแห้งร่ำรวย
แม่
นะ ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรขอบกินเว้นกับพยาหายไปเด้อ อันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้าเขาจะมาโฮมเด้ออีหลาเด้อผู้ใส่ขวัญมาจะผู้ขวาขันอยู่เด้อสาธุก็ได้แมวเกาะสุขเล่นโฮมขันมาลูกโฮมเนาะชื่นได้อยู่สบายเด้อบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้จ้าเถื่อเด้อใหญ่ถึงตองบ่ให้ฮักใหญ่ถึงเล็กบ่ให้คนเด้อเจ้าอย่ามนสมตองเจ้าอย่ามองสมเท่าเจ้าอย่าเท่าเก่าเสียสี ใหญ่มาอันนี้ก็ให้ได้ผัวผู้ฮู้ได้สู้ผู้รวยคือกันเด้ออีหลาเด้อเรียนหนังสือเก่งเก่งเด้อให้ได้ผัวเจ้าผัวน ให้พ่อให้แม่ได้พึ่งได้อาศัยเจ้าเด้อลูกเด้อหลานเด้อเออจะหนีต่อไปเด้อให้เป็นคนหูผู้ดีเด้ออย่าเอาผัวขี้มาขี้เก่าเด้อ <laughs> นี่หลานเด้อใหญ่มาเด้ออ่าอย่าเอาผัวคนขี้มาขี้เก่าเด้อให้พ่อให้แม่ได้อาศัยไฟเพิ่งให้เป็นคนหูผู้ดีของ
ผัวเมืองนอกมานางเนาะ แล้วพอมาเลี้ยงอีแม่สากับอีพ่อ
อ่า อืมให้เป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่ให้พ่อให้แม่พึ่งพาอาศัยมันยืนมันยืนเด้อ
สาธุ
อืม
ผูกแขนแล้ว
อืมอ่ะให้กดนี้ให้กดนี้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรเคราะห์กินเวรกรรมปัญญาโลกาหรือเบิดบ่มาใกล้เด้ออดีตก็เข้าดีเก่าแบบมันคืออีละแบบมันคือเออดีก็เก่าดีก็เก่าก็จะงอมาเด้อลูกหลานเด้อพ่อเฒ่าได้ผู้คอผู้แขนเอาลูกหลานได้ผู้คอผู้แขนแล้วบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้จักเถื่อเด้อให้เจะเป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่บอกรอดสอนง่ายเด้ออีหล่าเด้อเออให้ทำให้เรียนดีดีเรียนเก่งเก่งเออให้ได้ผัวเจ้าผัวนายได้ผัวผู้
จับใจลูกจับเลย
เอ๊ะแล้ว
ได้ชูผู้รวยเออให้พ่อให้แม่ได้อาศัยไผเพิ่งเจ้าเด้อลูกเด้อหล่ะเด้อเป็นคนหูผู้ดี เป็นลูกค้ำลูกคูณของอีพ่ออีแม่อ่าให้พ่อให้แม่ให้บ้านให้เมืองพึ่งพาอาศัยเจ้าอายุมันคนยินตตโลธรรมวติอายุวโนสุขังพลังมันยืนยืนเด้อ
ฮ้อนเนาะ
ก้มลงพ่อเฒ่าสิบทิศใส่อืมเอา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 สุขมันร่ำรวยเด้อบัดนี้อ่าให้สุขให้มันให้ร่ำให้รวยให้สุขให้มันอ่าสุขอันที่หนึ่งเงินล้านเดินมาห้องสุขอันที่สองทองคำเดินมาให้สุขอันที่สามความมีความได้ให้ได้เข้ามาห้องลูกหลานสุขอันที่สี่เอ่อขอพระอินทร์พระโยผมให้ลงมาปกป้องสุขอันที่ห้าผู้พิโรคให้อยู่สุขเย็นสุขอันที่หกขอได้เป็นมามีมาไก่สุขอันที่เจ็ดคนทุกข์คนให้ให้ได้เพิ่งสงพาสุขอันที่แปดโจรและมารบ่ให้มาบังเบียดโชคอันที่เก้าหาความสุขความเครียดใส่พวกเจ้าไม่มีโชคอันที่สิบให้ลูกหลานได้เป็นเศรษฐีมีเงินหลายร้อยล้านหลายพันล้านอยู่ดีมีแห่งอายุมั่นขวัญยืนยืนสาธุเด้อเอาอ่าดีแล้วบัดนี้
อ่ะก็เลยไปสิ
ดีแล้ว
หายบ่ละขอบเจ็บ
เย็น
ล้างหูล้างหูโชคแล้ว
ขอให้แค่ทำแล้วลูกค้าแล้วบัดนี้เราไปเบิดแล้วบัดนี้มีหยังมาใกล้มาทัดมีแต่เงินแต่คำเข้ามาบัดนี้
เออ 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 เออ
ทางมีดีได้บัดนี้
เออ
มาแบบนี้
ดีใจแล้วบัดนี้
โดย